พ่อสัญญา สัญญา
หมาบาร์โฮสครับ
พ่อสัญญา
ดูสายตามัน
สัญญา พ่อสัญญาลูก
ให้พ่อเอาออกให้เลย ทำไมลูกมันน่ารักดีออกชุดเนี้ยชุดนอนไง
พ่อจะไม่พาหนูเดินชุดนี้ลูกเห็นไหม สัญญา อีกหน่อยอายแค่ในห้องเราลูกนอนนะ
ไม่อย่าไปตัดออก แล้วหนูจะใส่ชุดไดโนเสาร์ป่ะล่ะ
ไปนอนละ ถ้ามึงนี้กูจะเอามึงออกไปเดินนะชุดแบบนี้ มึงอย่าลีลา ถ้ามึงลีลากูจะไปเดินชุดนี้ มึงอย่าติดแอคเอาเอง มึงอย่าดื้อ ถ้าดื้อมึงได้เดินโชว์แน่เลยนะ มึงดังตะเคียนเตี้ยแน่ มึงอะไรนักหนามึงจะถ่ายอะไรนักหนา ลูกอาย อ่ะ โอเคว่าสัญญา
โอ้ยขอก็หน่อยครับพ่อ พ่อครับผมไม่ชอบชุดนี้เลย
เราใส่แค่ในห้องลูกใช่ไหม เราอยู่กันแค่3 คน นอนไปหลับๆไปเดี๋ยวนี้เช้าแล้ว
ถอนหายใจแล้วนะ ไหน โอ้ไม่เสือน้อย ไม่เสือสาวในตาสวย มานอนเร็วมาลูกมานอนนี่มา โอ้โหขามันน่ารักนี้ โอ้โห น่ารักจัง ไม่ชอบตัวนี้นะป้าผมเกลียดมากเลยครับ
เข้าใจลูกเข้าใจ พ่อเข้าใจถึงหัวอก สายพันธุ์มึงอยู่ มึงทำมันทำหนูนี่ก็มึง ผมชอบกับสายพันธุ์มึงมาก
แต่ท่านเสือดาวไงลูก โอ้โหเจ้าเสือดาวของแม่ โอ้ยเจ้าเสือดาวเจ้าเสือดาวหลับแล้วเห็นไหม
ที่กูเอาไปเพื่อหมามันจะร้องไม่ใช่
จะล้ออะไรหมาที่ไหนจะมาล้อมันก็บอกอุ้ยทำไมน่ารักจังมีเสื้อผ้าใส่ด้วย
หมาบาโฮสเหี้ยหมาบาโฮส
หมามาโคตรด้วย หมามาโคตรเลยลูกโอ้ย มันน่ารักมันนุบนิบไปหมดเลยเนี่ยโอ้ย หมามาโคตรเหรอ น่ารักจัง เออไม่สนใจกูเลยทีนี้งอนกูไปแค่นั้น แค่ชุดเสือเนี่ยนะ